ผมจะใช้ท่อกลม จะทำเป็นเสียมไว้ขุดดิน ก็ขนาดที่ทำก็ ผมจะใช้ตามขนาดที่ต้องการก็ประมาณ ขนาดนี้ครับ เสร็จแล้วผมก็จะผ่า การผ่าผมก็จะใช้ใบบาง ใบ สี่นิ้วบาง หนึ่งมิล ผ่า เป็นท่อสแตนเลสตัวนี้อาจจะผ่าได้ ช้าหน่อย ช้ากว่าเป็นที่เป็น เป็นเหล็กนะครับ เพราะว่าก็เป็นเนื้อสแตนเลส ผมเอาที่งัดตามที่ จะทำการอ้าออกมาได้นะครับ ให้พอประมาณ เสร็จแล้วผมก็จะใช้ ค้อนทุบตกแต่ง แต่งตามความกว้างที่ต้องการนะครับ ใช้ทั้งคีม ใช้ทั้งเหล็กงัด ทำเท่าที่หาอุปกรณ์ได้ครับ ก็ประมาณที่ว่าใช้เองก็ไม่มากพิธีเท่าไหร่ ให้แต่พอ ที่จะทำการใช้ได้ ผมจะตกแต่งไปเรื่อยๆจนว่าได้ตามที่ ต้องการนะครับ และผมก็จะทำการ เออเจียให้มีความคมหน่อยครับ ต้องเจียด้านในนะครับ เพราะว่าถ้าเราเจียด้านนอกเวลาขุดดินไป จะเกิดอาการดินติดง่าย ถ้าเราเจียด้านในไว้ เออมันจะมีความแบบว่าช่วยกันการฉลับ ของการเวลาเราขุด กันฉลับได้ และก็เวลาดิน จะติดก็ไม่ค่อยแน่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเปเปอร์ เราก็ เจียให้เป็นรูปเปเปอร์ด้านใน ทำให้ เวลาใช้งานจะได้ง่าย และไม่ค่อยติด ดินเท่าไหร่ ก็ผมจะทำได้ประมาณนี้ ผมจะทำ สองอย่างครับทั้งเป็นสแตนเลส และก็ท่อแบบเหล็ก ก็จะเป็นคู่ประมาณนี้ครับ ก็พอใช้ได้ครับโอเคเลย ในการใช้งาน ในการขุดดิน เพื่อทำประโยชน์ครับ